สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันในคืนข้างแรม 6 ค่ำ
เออ แรม6ค่ำ
กับการฝึกวิชา
ใช่ชุดใหม่ นะ
ชุดใหม่
ก็
ยาดูดซับแผ่นดิน
นะครับแผ่นดิน
ชเวดอเซจี
หลังจากที่ซ้อมมาคราวที่แล้วคราวนี้ก็เริ่มเอาจริงละ
อืม
เอาจริงเลย
เอาจริงละเพราะว่าคราวที่แล้วมันมีค้างแค่นิดเดียวเราก็แค่ลองจัดระบบแล้วก็ทดลองทำ
อืมเพราะว่าบทสวดยาก
นะ
ก็ด
บทสวดียาว
ไม่
ที่สำคัญคือของเดิมที่เคี้ยวบ้าง
คืนบ้าง
ไม่เคี้ยวบ้างเคี้ยวบ้างกลืนบ้าง
ป๋าชอบหลอกเขา
เวียน
ฮะ
ทำท่าอาจจะผิดจะถูกลืมเสย
จบ
คราวนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะขึ้นยกขึ้นจบเหนือหัว
อ๋อจบจบจบ
ค่ะจบเหนือศีรษะ
นี่
จ้ะ
มีลูกศิษย์บอกว่าทำแล้วครบเรียบร้อยแล้วเวียนเรียบร้อยแล้ว
ว่า ฮะ แล้วยังไง
กินเข้าไปกลืนกินน้ำลืมจบ
อุ้ย ลืม
รู้จัก
แล้วไงดี
จะขยับ
ตายเหรอ
ก็ไม่ได้แล้วไงก็มาแก้ตัวกันรอบนี้
อ่ะ ค่ะ
ก็
อืม
มันเป็นมัน ยังไงอะ จริงๆป๋ามองว่ามันเป็นเรื่องฝึกสตินะ
อืม
โอ้ยาชุดนี้ลีลาเยอะด้วยต้อง
อ้าวไม่ได้
ใช่ใช่
ยอมรับ
ต้องมีขั้นคือบางอย่างเนี่ยครูบาอาจารย์เขามีขั้นตอนเยอะนะเขาให้เราลองทดลองฝึก
อ๋อ
เหมือน
ง่ายไปเดี๋ยวมันจะฮึแค่นี้หรือ
เออนั่นแหละ
ฝึกสติเพิ่มสมาธิ
เพิ่ม
อือฮึ
เพิ่มกำลังของสมาธิเพราะว่าในการที่ถ้าเรามีสติชั่วขณะเนี่ยเราบอกแล้วว่าจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะอนิกะสมาธิใช่ไหมคะอืมก็คือมีสมาธิอยู่ชั่วขณะ
สมาธิ แค่นี้ก็
อ่า
ซึ่งก็จะช่วยให้เขาเรียกว่าพลังจิตอ่ะมัน
แข็งแรง
แน่วนิ่งขึ้น
อืม
ฝึก
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องอ่านให้ดีก่อนไงพออ่านให้ดีแล้วก็ค่อยๆลำดับ
ใช่ อ่า
บางทีก็ลืม
อืม
วนไม่ครบมั้งวนเกินมั้ง แล้วอีป๋ามันก็ชอบอำเขา
เออ
ว่า
เคี้ยวยัง
เอ้า ตายเรื่องใหญ่เลยกลืนไปแล้วให้ตายเถอะ
<laughs> กินไปแล้ว
ก็จริงๆเคี้ยวก็ได้จะกลืนเลยก็ได้
ไม่ได้ซีเรียส ใช่แต่
พอถึงลงเข้าปากแล้วไม่ได้บังคับขนาดนั้นอ่ะ
เออ
ก็จบไป
ทีนี้
จ้ะ
ก็ถือว่าหมายถึงว่า
ก็เข้าไปแล้วก็เข้าไปเถอะนะ
เออ
ทำไปแล้วก็ทำไปเลยก็
ใช่จบอืม
อืม
มันถอยหลังไม่ได้
ก็เหมือนกินข้าวเราบอกเอากินข้าวได้
เออ
ก็ไม่ต้องสอนว่าจะต้องเริ่มเผยอปากผ่านซี่ไรฟันอะไรอย่างงี้
นั่นแหละ อันนั้นมันมีวิธีที่ถูก
อืม
กินแล้วเคี้ยว32ครั้งมันจะย่อยพอดี
ใช่ค่ะ
เพื่อ
ไอ้มันจะได้ละเอียดลงไปจะได้
ปรากฏว่าคราวนี้มีลูกศิษย์เคี้ยว32ครั้ง <laughs> เคี้ยวยาเพราะว่าไม่ได้ฟังตอนพูดว่ากินข้าวแล้วควรจะเคี้ยวยังไง
โอ้ยเราคุย ฉะนั้น
เอ้ย
เราตั้งสติใหม่กันเรามาเริ่มคุยกันนะวันนี้เนี่ยเป็นวันข้างแรมนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
เราก็จะฝึกอาบน้ำมนต์ก่อนนะอันแรกที่สำคัญคืออาบน้ำมนต์
อ่า
นะยาคูดูดซับแผ่นดิน
อืม
นะหรือว่าชเวดอเซจี หรือถ้าเป็นภาษาที่อาจารย์แปลให้พวกเราก็คือสิทธิราชา
อือฮึ
นะครับ ก็น้ำมนต์เนี่ยอาบก่อนเป็นหลักอยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะครับต้องอาบ
ค่ะ
นะวันที่เราจะฝึกเนี่ยก็คือข้างแรมนะก็คือเริ่มตั้งแต่แรม6 ค่ำ
ค่ะ หกค่ำ
อืม
9ค่ำ
ค่ะ
12ค่ำและ15ค่ำ
ค่ะ
ถ้ามี
วงเล็บว่าถ้ามีอันนี้คืออาบน้ำมนต์ชัวร์ๆหนึ่งอย่าง
อืม
อืม
ทีนี้กินนะ ก็ต้องดูว่าวันที่เราอาบเนี่ยมันเป็นวันเข้าหรือว่าวันออก
อืม
นะถ้ามันเป็นวันเข้าเราก็กินได้เลยวันที่เราอาบ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากเราอาบเสร็จก็ไปหาที่เหมาะๆกิน
อืม
อืม
ลูกศิษย์เดี๋ยวนี้ประหลาด
ว่า
กินยันหน้าบ้านอาจารย์
โอ้โอเค
มันจะได้ได้พลัง
มันไปทั่วเลยมันไปกันหามุมกันคนละมุมคนละ
มุมที่ชอบมุมที่ใช่
นั่นแหละ
ไม่แต่ดิฉันเคยเจอนะที่เขาบอกว่ากินอีกวันหนึ่งเพราะว่าอีกวันหนึ่งเป็นวันเข้าตอนรุ่งเช้าใช่ไหม
นะ
อ่าฮะ
นู่นค่ะหอฟ้าเทียนฐาน
ก็มี
เออเพราะว่าเขาถือว่าสูงสุดไง
โอเค เฮ้ย
คุณ
ป๋า
อะไร
ขยันเหรอ
สั่งเปิด ชิงช้าสวรรค์หนูจะขึ้นไปกิน
เขาไม่มีตอนเช้าไม่มีบุคลากรอยากขึ้นต้องปีน
กินตอนบ่าย3 โมงไป ฮะ
<laughs> เออนี่
มีบันไดปีนข้างๆไอ้จะมาปีนอย่างงี้ยุ่งอีก
เดี๋ยว หรือเข้าไปกินในบ้านเคเคดีกว่า
ให้ตาย
อ่า อ่ะ
โอเคเคมาแบบว่า
เออ
จะกิ
ฝากด้วย
นี่
นยาหรือจะให้มันกิน
อย่าอย่าอย่า
คือถ้าคืนทั้งอะไรนะวันเข้า
เข้า
ค่ะ
วันที่จะกิน
ครับ
อาบน้ำอาบน้ำมนต์เสร็จ
อืม
กินได้เลย
ครับ
แต่ถ้าไปวันรุ่งขึ้นที่มันเป็นวันเข้าเพราะว่ากินไม่ได้คืนนั้น
ครับ ครับ
อืม
ก็ไปกินวันรุ่งขึ้น
ลูกศิษย์ ถามมาว่าจะต้องสวดอีกรอบไหมจริงๆอะตาโตก็บอกว่าสวดอะก็ดี
สวดสิ สวด ก็ใช่
เอ้ยถ้าเป็นเราเราสวดนะ
กินก็อย่างหนึ่ง
ใช่
ใช่
อ่ะแล้วอาบน้ำมนต์เสร็จแล้วอ่ะสวดอีกรอบไหมเออ
อาบก็อย่างหนึ่ง ก็สวด
สวดอาบน้ำมนต์เสร็จแล้วกินยาใช่ไหมบางคนบอกว่าต้องสวดอีกรอบไหมเหมือนเป็นคนละ step อ่ะเออ
คือมัน คือเอาอย่างนี้ถ้าเขาต่อเนื่องไปเลยเขาอาบเสร็จปุ๊บแล้วกินเลย
ใช่ กินตรงนั้นเลย
ก็ไม่ต้องก็ได้
ใช่
นะแต่ว่ามันก็เปียกๆอยู่แล้วก็มาวนๆมันก็จะลำบากไง
เออ อืมอืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นแยกกันเถอะทำให้มันมีสมาธิอาบเสร็จแล้วไปทำตัวให้สบายเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ค่อยๆนั่งสวดยิ่งดีใช่
สวดไปเถอะยิ่งสวดยิ่งดี คือถ้าถามว่าใครที่ยังไม่ได้สวดแบบที่คราวที่ผ่านมา
จริง อืม ค่ะ
ไม่ได้สวดคือสวดรอบเดียวแล้วทำไปพร้อมกันเลยเนี้ย
อืม
อืม
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเออ
อืม ก็มันไม่ได้มีถูกไม่มีผิดหรอก
เออ
แล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นก็ กินได้จะกินตอนตั้งแต่ตี 5เอ้ย6 โมงเช้าคือเราให้มันเห็นมือ
คือให้เห็นแสงให้เห็นแสงก่อน
ให้เห็นลายมือ
ค่ะ
มองแล้วเห็นลายมือตัวเอง
อืม
ใช้ได้แล้วก็ถือว่าเป็นวันใหม่แล้วแล้วก็กินได้เลยจะกิน
อืม
นั่นคือหมายถึงว่าถ้าวันที่
ที่ไหนก็ได้
ถ้าวันที่ฝึกวิชาเป็นวันออก
อ่ะ
ใช่
เออไปกินเช้านู่น
ใช่ ใช่
ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยวันเข้าคือวันคู่ใช่ไหมคะ
มันคู่ อืม
อืม
แล้วเดือนหน้าก็เหมือนกัน
ใช่
นับแล้วนะวันเข้าก็เป็นวันคู่เหมือนกันค่ะ
ฮะ เนี่ยวันนี้วันเข้า
วันนี้วันเข้า
ก็กินได้เลย
เพราะฉะนั้นก็สบาย
อาบเสร็จ
ก็กิน
อาบเสร็จกินเลยหรือไม่ก็
เออ
เออ
อาบเสร็จกลับบ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ค่อยออกมากินอีกทีตอน4 ทุ่มก็ได้
อ่า
แต่ว่าวันที่วันเสาร์วันศุกร์ที่จะมี
อืม
อีกวันหนึ่งอันนั้นเป็น
จ้ะ
อ๋อค่ะศุกร์ 25นั้นเป็นวันออก
25 เอออันนั้นวันออกก็
เราจะต้อง
ก็
กินตอนเช้าวันเสาร์
กินวันเช้าวันเสาร์
กินตอนเช้าพอวันรุ่งขึ้นไปเจอกันที่ปีกจักรจันทร์ไง
อ่า
เออไปเออไป
อ่าก็ไปกินกันที่
ไปกินที่ปี
สัญจร
นู่น
จักจั่น
ใช่
เออ
อันนี้คุณสมบัติของยา
ค่ะ
อ่ะ
โอ้สบาย
ก็ ง่ายๆเลยก็คือเป็นเรื่องของการเอาอย่างเงี้ยคำว่าสิทธิราชาเนี่ยก็คือมีอำนาจ นะมีว่าไม่ถึงเดชเดชะบารมี
เปิดพจนานุกรมไหม
เออมันก็เข้าใจแหละเป็น
เออ
สิทธิ์ก็เป็นอำนาจของเป็นพระ
มีสิทธิ์
ใช่
ราชาอำนาจของพระราชา
สิทธิ์ของคุณเนี่ยอ่ะ
ก็คือสิทธิ์ของพระราชา
อืม
ทีนี้ที่อาจารย์ใช้คำว่าดูดซับแผ่นดินเนี่ยนะเขาก็มองว่า แผ่นดินเนี้ยถูกเหมือนกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์หรือท้าวจตุโลกบาลเนี่ย โดยที่เฉพาะเป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ทรัพย์
อือฮึ
ท้าวกุเวรเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็เป็นคนที่ดูแลทรัพย์สินของแผ่นดิน
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้ทรัพย์สินใช้พลังของแผ่นดินเนี่ย ก็จะต้องใช้ได้รับอนุญาต
บูชา อืม
ไม่ใช่บูชาบูชานั้นก็ใครก็บูชานั่นแหละมันไม่ได้แต่ว่าอันเนี้ยที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นสิทธิมันเป็นใบเบิกทาง
อ๋อ ได้เป็นใบเบิกทาง
ให้เขาเมตตา ให้เขา ให้ความสะดวกในการที่เราจะได้มาซึ่งทรัพย์สินของแผ่นดิน
อืม
นะ
คือดั้งเดิมเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าคำว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย เวลาใครสักคนหนึ่งจะขึ้นเป็นผู้ปกครองสูงสุดหรือว่าเป็นพระราชาเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยคำก็บอกอยู่แล้วเป็นเจ้าของแผ่นดินเพราะฉะนั้นในดินแดนที่ปกครองอยู่ทั้งหมดเนี่ยทุกอย่างเป็นสิทธิครอบครองของพระราชา
ของ ราชานั่นแหละ
อืม
จะจิ้มตรงไหนจะชี้ตรงไหนจะเอาอะไรตรงไหนก็ได้ไง
ได้หมด นั่นแหละ แล้วเขาก็มีคนดูแล
ทีนี้ <coughs> ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยในขั้นตอนนั้น
นั่นแหละ
ชื่อยาเนี่ยถึงเรียกว่าสิทธิราชามีเสมือนหนึ่งว่าตามใจปรารถนาของเราอยากจะให้เกิดผลตรงไหนอยากจะให้งอกงามตรงไหนอยากจะได้ลาภมาจากตรงไหนอยากจะได้โชคไปจากทางไหนเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ได้หมดไง
อืม
ดั่งใจปรารถนาแบบนั้นเลยอืม
นะ นั่นแหละ ได้ แล้วก็เนี่ยมันก็เป็นความรู้แล้วก็มันเป็นเรื่องที่อินเทรนมากเลย
อืม
ตอนแรกป๋ายังสงสัยอยู่ว่าอาจารย์จะมาให้ฝึกดูดซับแผ่นดินทำไมข้างแรม
อืม
ทำไมมันไม่ไปฝึกข้างขึ้นหรือไปฝึกวิชาอื่นมี
อืม
อืม
ตั้งหลายวิชา แล้วช่วงนี้นะเห็นวัตถุมงคลแต่ละวัดนะสร้างกันท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ใช่
คือท้าวเวสสุวรรณจะมีรูปลักษณ์ตามที่เราเห็น
เป็นยักษ์
รู้จักเนี่ยก็คือเป็นยักษ์
ใช่
อ่า
เขามีกุเวนเทพบุตรก็มีเป็นหน้าเป็นเทวดาหล่อเลยแต่ว่ามีเขี้ยวก็มี
เอ
อืม
เหมือนกันมีหลายหลายปางหลายรูปแบบแต่
อ ค่ะ
คือ
ว่าอาจารย์เนี่ยเขาก็คงเล็งเห็นเพราะว่าศาสตร์พวกนี้พวกโหราศาสตร์หรือพวก วิชาการมันก็คล้ายๆกันแต่เรานึกออกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้ว่าปีนี้ควรจะบูชาท้าวเวสสุวรรณนะปีนี้ควรจะบูชานู่นนี่โดยหมายถึงโดยรวมนะ
อืม
อืม
แต่อาจารย์เขาก็เตรียมไว้ก่อนแล้วไงเขาถึงเตรียมให้พวกเราฝึกไง
อืม
แล้วของเราไม่ใช่แบบแค่บูชาอันนี้แค่ได้รับความเอ็นดู
อืม
ได้รับการอนุญาตมันก็ยิ่งเข้าไปใหญ่เลย
ไม่แล้ว เราอย่าลืมด้วยว่าปีนี้ดาวห้าเข้าแล้วดาวห้าเนี่ยคือดาวธาตุดิน
อืม
เท่าดิน
ถูกไหมคะ
ใช่
เป็นแผ่นดิน
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับดินเนี่ย
ดิน
มาแน่
อืม
อืม
เนี่ยนะ
ได้แน่แล้วข้อสำคัญที่สุดเนี่ยเวลาพูดถึงยักษ์เนี่ย
นี่แหละ
คือเผ่าพันธุ์ยักษ์เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์หนึ่งที่นับว่าเป็นเทพอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันนะ
อือฮึ
ไม่ได้เป็นเขาจะแยกกันระหว่าง ปีศาจมารยักษ์แยกกันอีกโดยระดับชั้นแต่ว่ายักษ์เนี่ยคือเทพแบบหนึ่ง
อืม
อืม
นั่นแหละ
อืม
ค่ะคือเทพแบบหนึ่งเหมือน
นั่นแหละนั่นแหละ
ทีนี้ในอดีตเราจำได้
กัน
เออ
สมัยตอนที่เราแรกๆเลยที่เข้ามาเรียนฮวงจุ้ย
เออ
ค่ะ
อืม
ท่านอาจารย์ก็เคย
อืม
มีให้บูชา
ถูกต้อง
ปุณณกะยักษ์ดิฉันจำได้
อันนั้น
ใช่
ปุณณกะกับท้าวเวสสุวรรณเป็นคนละอันกัน
อ่า
ปุณณกะนี่เป็นลูกน้องท้าวเวส
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มันเป็นคติความเชื่อมันเหมือนศาสนา
เนี่ยเราจะมาเล่าให้ฟังเราจะ
มันเหมือน
อ่า
มาเล่าให้ฟังตอนนั้น
ศาสนามันเหมือนมันศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดู
เดี๋ยว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
นะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน
ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยมีรูปปั้นบูชาปุณณกะยักษ์นะคะ
ใช่ใช่
อ่า
แล้วเวลาลักษณะเนี่ยจะถือ
ใช่ ถุงเงิน
ถุงสองข้าง
ถุงถุง
ถุงเงินเขียนเลยเงินทอง
ถุงเงินสองข้าง ใช่
ข้าง
เงินทอง
อืม
หนึ่งเขียนเงินข้างหนึ่งเขียนทอง
แล้วก็สีทองทั้งองค์เลย
อ่า
อืม
สูงเหมือนกันนะสักสองคืบได้
คือเอาอย่างนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยเอะอะพอเราเห็นยักษ์เนี่ยเราก็เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณ
ไปสุวรรณ
อ่าใช่ถูก
นึกออกไหม
อืม
เออทีนี้มันไม่ได้มีแค่ท้าวเวสสุวรรณเอาอย่างพระพุทธชินราช
อืม
ข้างหนึ่งเป็นท้าวเวสสุวรรณ
อืม
อีกข้างหนึ่งเป็นอารวกะยักษ์
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เออเนี่ยยักษ์ไม่ได้มี
หน้าที่ต่างกัน
มา
เหมือนกัน
มีหน้าที่ต่างกัน
เออ
ทีนี้ครั้งนั้นน่ะที่ท่านอาจารย์ให้บูชา
ที่ อืม
ปุณณกะยักษ์
ปุณกะยักษ์
มันเป็นสายปุณกะยักษ์เนี่ยจะมีเฉพาะสายสุวรรณภูมิ
เอ
อ๋อ
อคือมาเล่าว่าเอ้ยเกี่ยวกับเรื่องอย่างเงี้ย
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้อ่ะ
คือไม่ใช่ว่าเอ้ยพอมาปีนี้
เออ
ถึงจะมาพูดเรื่องอันนี้
ไม่มีครับ
ท่านอาจารย์จะ
อ่า
มีหลาย
มีรอบมาตั้งนานแล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าเหมือนกับจะเป็นองค์ไหน
มาตั้งนานแล้ว
อ่า
อะไรยังไงไล่มาเรื่อยๆเออช่วงเวลา
ใช่ใช่ช่วงเวลาไหนแค่นั้นเอง
ค่ะ
ไหน
อ่ะทีนี้หลายคนอยากรู้จักปุณกะ
อ้าวทีนี้ประวัติปุณณกะยักษ์
ถูก
เหมือนปีนี้ที่เราใส่เสื้อไหว้ครูกันข้างหลังที่ขี่ม้าอันนั้นนะคือปุณกะยักษ์
อ๋
อืม
ปุณกะยักษ์เนี่ยเล่นสกาชนะพระอินทร์ชนะทั้งสามโลก
อ
รู้จักสกาไหม
เออ
ก็คือเหมือน
เหมือน
เหมือนอะไรมันคริกเก็ตเอ๊ะ
การ
เฮ้ยเดี๋ยว
นิดเหมือนต้อง
เหมือนฮอกกี้
ไม่สกาเหมือนหมากรุกดิ
เหรอ
อืม
สกาเหมือนหมากรุกไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้นึกว่า
อ๋อ
เอาหรือว่าคริกเก็ตอันนั้นเรียกตีคลี
ไม่ใช่ อันนั้นติคือ
อันนั้นตีคลีไม่
ใช่ค่ะ
เออเออ
เกี่ยว
สกานี่คือเป็นในกระดาน
สการู้เหมือนเลเก้ไหม
ไหม เอางงแล้วเออเฮ้ย
เออเจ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 อ
นี่ บังเอิญว่าดิฉันคิดว่าถ้าสกาจริงๆจะต้องเป็นเหมือนหมากรุกค่ะ
เออ
โอเค
อ่ะผู้รู้ลองดูสิ
อันนั้นเป็นไปถามผู้รู้นะถามอากู
<laughs> อ่ะถามดิ
อ่ะถาม
ถามอากูดิ
อ่ะงั้นป่าเล่าไปเรื่อยๆ
อ่ะ
อ่ะเล่า
แล้วกัน
เชิญ
ไป
อ่ะก็เนี่ยเขาถึงเขาในยะที่อาจารย์เอามาใช้เนี่ยนะ ก็จะโดดเด่นเรื่องการแข่งขัน การพนัน
ชนะคู่แข่งชนะพนัน
ก็คือ มันก็ชนะมาทั้งสามโลกแล้วมีใครจะไม่ <laughs> จะสู้ได้
ชนะสามโลกนี่คืออินพรหมยมยักษ์หรือว่านาคบาดาลอามนุษย์โลก
เออ เออชนะหมด เออนั่นแหละ
ครบหมด
เท่าโลกเขาหมดทุกโลก
นี่ไงเห็นไหมบอกแล้ว
สกาสกา
เหมือนหมากรุก
ว่าเหมือนหมากรุกไทยเป็นหมากรุกไทย
เออ
ไม่ใช่เออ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 
ประมาณนั้นไม่ใช่เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้คือสกาสกาสกา
ตีคลี
อันนึกว่าเพลงสกา
เฮ้ย
เฮ้ย
นะนั่นแหละ
ถ้าเพลงสกาต้องไปเจอกันที่ลานสกาเอาต่อสิ
สกา เออเขาก็เล่นอย่างนี้
เออ
ก็คืออันเนี้ยคือไม่ค่อย
อ้าวปุณกะยักษ์
โอ้สวยสวย
เอ้ยแล้วทำไมถึงไปแข่งอ่ะทำไมถึงไปแข่ง
เออเขาไม่ค่อยได้มี detail อะไรมากมายก็
เขากินไงกันวะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้ดูดูดู
อ้าวป๋าบอกมึงสนใจกูด้วยเดี๋ยว
อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกก็ดูไปดูไปก็ตื่น
ก่อน อ่ะ
สวยสวยไง
เต้นเหมือนกันไม่เคยเห็นเหมือนกัน
อืม
อ่ะ
กินเหมือนตาหมากเลยนะนี่ไงเขาถึงบอกว่าแข่งสกากินเมืองสมัยก่อน
เออนั่นแหละ เออเออ
แล้วฮามากคือตรงเนี้ยจะมีเหมือนแบบว่าตะบอง
ใช่ไหม คือ หลุมไงเอาไว้ใส่ไง
นี่ไม่ใช่ไอหลุมหลุมอะไม่พอ
ไหน อันนั้นไว้เขี่ยเปล่าไว้เขี่ยเปล่า
เออไว้เขี่ยไว้เขี่ย
เออ
เออ
ไม่รู้ว่ะเฮ้ยต้องไปหาวิธีมาซิคืออย่าง
แต่ไม่ต้องหาเล่นหาวิธีเล่นด้วยวิธีดูด้วย
นี้สมัยก่อนเนี่ยถึงบอกว่าในกระดานสกาเนี่ย
เอ้า ก็มันเหมือน
กินเมืองกันเลยนะ
หมากรุกนั่นแหละ
เออเหมือนเรื่อง
มันต้องใช้วิธีคิดเนี่ย
อืมอืม
สมัยนั้นคงเหมือนหมากล้อมอ่ะที่ต้องแข่งกันแล้วก็เขาเรียกว่าอันนี้เนี่ยแข่งกันเนี่ยก็ต้องแข่งกันด้วยสติปัญญาเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าปุณกะยักษ์เนี่ย
ก็เหมือนกันเหมือนกัน ใช่ใช่ ก็มีปัญญามีฤทธิ์ มีประคำเป็นลูกไฟ
ฐานของสกา
เออ
เอาให้ดูเร็ว
นี่ฐานของด้านใต้
ฐานของ นี่เป็นสัญลักษณ์ของ
เขาจะมีความเชื่อไง รามเกียรติ์มั้ง
พระรามแผลงสอน
เออ ทศกัณฐ์
กับใช่ใช่
ปราบยักษ์
อืม
ต้องชนะ
หมู
แต่บังเอิญ
นี่ขนาดยักษ์เนี่ยมีทั้งสองหัว
นะ
แปดมือหรือเปล่า
อืม
จริงๆต้อง10กรสิยักษ์นี่
10 กรเนี่ย
อันนั่นแหละรวมอยู่ในนี้
20กร
แกะสลัก
10พัก20กร
อ่าตามนี้
อืม
สรุปว่า
อืมอืม
เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่เราฝึกวิชากันเรื่องที่เราจะไปมาเก๊าไง
อืม
จำได้ไหมคะ
ใช่จำได้โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ย
การละครั้งนั้น
ใช่การละครั้งนั้นเมื่อนานมาแล้วนะคะตอนนั้นเราจะไปมาเก๊ากันแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ได้กินยันมหาเศรษฐีด้วยแล้วก็มีปุณกายักษ์มาให้บูชาด้วย
อือฮึ
อืม
แล้วด้วยความที่ปุณกายักษ์ชนะ
มีไม่ได้มี
จากสามโลกมาแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ได้มีเยอะนะมีแค่100 องค์
ใช่ใช่ใช่จำได้ยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่ไหมที่บ้านยังมีอยู่มี
มี
มี
แต่เรา
มีสิ
ป๋าไปขโมยเบอร์
ที่เราจำแม่น
9มา
ไปขโมย
พอป๋าออกไปปุ๊บเห็นเบอร์ 9ป๋าอุ้มเลยไว้ก่อนเลย
อ่ะ
อาจารย์บอกอ๋อมันนี่เอง
ป๋าชอบยักษ์ไงป๋าชอบอะไรที่เป็นยักษ์
แล้วมันก็เฉลย
อาจารย์มีตัวขูองค์ใหญ่
อืม
ใหญ่ขนาดไหนคะ
ใหญ่กว่าอีกเท่าหนึ่งประมาณ
อ่ะ
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยรูปปั้นนั้นนะคะมาจากยานะ จริงๆแล้วขูดฐานกินได้
ข้างใต้ฐานมียามีตะกรุด
มียาฝังอยู่มีตะกรุดด้วย
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ก็ทำตะกรุดปุณกะยักษ์ให้เราพกไปที่
อืม
ที่มาเก๊า
มาเก๊าใช่
ใช่
ถูก
นานแล้วนะแล้วก็มียา
แล้วดิฉันจำแม่นสุดคือ
ยักษ์ที่อาจารย์แจกให้กินอาจารย์เคยแจกครั้งหนึ่ง
ยายักษ์ไหน
ที่เราเรียกกันว่ายายักษ์ยายักษ์ยาให้ชนะยาชนะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ๋อเออ
ก็กินกันไป
นั่นน่ะคือ กินไป
ตอนนั้นนะที่จะไปมาเก๊าก็
กินกันไป
ใช่
กินกันเออ
เนี่ย
ชนะจริงนะแต่มี
เออ
อยู่ลายหนึ่งห่อไปทั้งองค์เลยด้วยปุณกะ
คืออยู่ที่ว่าบุญใครจะได้กินได้มากกินได้น้อย
เออ ใช่
เออ
นึกออกป่ะ
มันมีเรื่องเวลา
แต่ว่า แต่ดิฉันฮาที่สุดคือ
เออ
เป็นคนเดียวที่ห่อปุณกะยักษ์ไปด้วยใช่ไหม ปรากฏว่าตื่นเช้าเป็นไงเป็นไงได้ไหมได้ไหม
หลับ
หลับค่ะพี่ overnight ไปเลยเลิกตัวเองไปแล้วก็เลยอดไปนะคะสรุปแล้ว
เขาก็เลย เขาก็เลยสะกดให้หลับไว้ไม่งั้นลงไปเดี๋ยวไส้แตก
เออ
รักษาทรัพย์ที่มีไว้ก่อน
เออ
ดูว่าดวงไม่มีแน่เลยใช่ไหม
เออเออ
โถ
คือ ลูกศิษย์แต่ละคนรุ่นนั้นน่ะก็จะมีทั้ง
ค่ะ
สายมู
พลังแข็งแกร่งมีทั้งอะไรอะไรยังไง
เออ
เออ
ก็ตามอาจารย์ก็เอาไปให้ฝึก
เออ
ไปฝึกวิชากันเพราะ
เออ
ใช่
ฉะนั้นแต่ละคนในวันนั้นก็เรียกว่าใคร มีวิชา ติดตัวไปเท่าไหน
เออค้นไป
งัดออกมาให้หมด
งัดออกมากันเต็มที่
เพียบเพียบเพียบแล้วมี
เออแต่ที่เราจะเคืองมากนะแต่ที่เราจะเคืองมากนะคือจับไหล่
นี่ เออ
ใครจับไหล่นี่โอ้โห
ไม่ได้
อืม
หันไปถีบเลยเพราะว่าอะไรท่านอาจารย์บอกว่าโชคลาภอยู่บนบ่าไหล่
นะ เออ เออ
นะคะ
งั้นห้ามกอดไหลห้ามไม่ใครแตะ
ไม่บังอาจโอบไหล่จับไหล่
เพราะฉะนั้นเวลาจะเล่นหวยวันหวยออกห้ามไม่ใครโดนไหล
อืม
ถูก
แล้ววันนั้นเนี่ยจำได้
อืม
อาจารย์เหมือนจะกำหนดให้แต่ละคนเนี่ยคือเกิดวันไหนจะมีเครื่องแต่งกายแต่งองค์ทรงเครื่อง
อ่า อ่า
ตามวันนั้น
อ่า
อ่าเป็นอัญมณีมี
ใช่ใช่ใช่
ๆ
2เม็ด
มันจะมีอยู่ใครนะที่เกิดหรือวันอังคารอะไรประเภทเนี้ยวันอังคารหรือวันเสาร์ก็ไม่รู้ที่จะต้องให้แต่งตัวแบบซกๆอ่ะ
เออ เออเออ
อ๋อ
ซกมกซกมกต้องไม่อาบน้ำต้องไม่โกน
อ๋อ
เออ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 ใช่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 
เคราไม่ตัดผม เสื้อต้องใส่ซ้ำๆลง
เออ
ใช่ใช่
ไปเล่นคือจะรู้เลยไอ้ลูกศิษย์คนนี้มันต้องเกิดวันนี้แน่ๆเพราะมึงใส่เสื้อมา3
เออ
วันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ให้มันเน่าเลย
ให้มันเน่าหนวดเคราไม่โกนอะไรอย่าง
เออ
เออเออ
เงี้ย อย่างของวันจันทร์เนี่ยแต่งกระทั่งเล็บ
เออ
อ่า
ให้มีลักษณะของน้ำเช่นทาสีน้ำเงินรูปปลารูปอะไรนั้นไป
เออ เออ โอ้โหนี่นะ
อ่าอ๋อนี่
เจ้าตำรับวิชาตามตำรับวิชา
จำแม่นเรื่องแต่งองค์
ใช่เรื่องแต่งองค์ทรง
เออ
เพราะว่า
เครื่อง
จำได้ว่าบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าคนอย่างเช่นคนธาตุน้ำเนี่ยท่านอาจารย์จะบอกเลยว่าดีที่สุดอยากให้มีโชคเนี่ยต้องไว้ผมยาว
เยอะเยอะ
ใช่
อย่าไว้ผมสั้น
อืม
ตอนนั้นผมสั้น
สมัยก่อน ดิฉันซอยสั้นมาก
เอาไม่ทันดึงออกไม่ทัน
อืม
ไม่ทันแล้วใส่วิกก็บดี
อ้าว
เออ
ค่ะ
อ่ะโอเควันนี้ก็เนี่ยเรื่องความรู้นะเพราะว่าวิชาเนี่ยมีเยอะแต่
อ่ะ เป็นตัวอย่าง อืม
อืม
ว่ามันอยู่ที่พวกเราแหละตั้งใจไปเรียนหรือไม่ตั้งใจไป
อืม
ใช
เรียนนะ
่
แล้วก็อันเนี้ยอาจารย์เขาเอามาให้ก็แค่น่าจะเป็นช่วงนี้แหละมีโอกาสก็รีบๆมาฝึกแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ
คือเราจะมีมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆว่าท่าน
อืม
อืม
อาจารย์มีวิชาอะไรขนาดไหนแล้วถึงได้บอกไงว่าที่หนูบอกอะ
อืม
ว่าจบแล้วรุ่นนั้นก็คือหมดไปแล้วที่
หมดแล้วใช่ไม่มี
ใช่
เหลือจะเป็นรุ่นใหม่ๆเพราะฉะนั้นคุณได้มาช่วงนี้คุณก็เรียนไปเถอะ
แล้วไม่มี ช่วงนี้ เออมันก็
อืม
จะได้ไม่ต้องเสียดายว่าจะไม่มีกลับ
อีกชุดหนึ่ง
ถูกต้อง
มา
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเอามาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วพอถ้าจะไปเล่นพนันเนี่ยอาจารย์ห้ามอะไรบ้าง
เอ้ยรอบหน้ารอบหน้า
อ่า
เออนะวัน
คืน วันนี้เท่าไหร่
วันนี้หก
แรม 6 ค่ำ
คือวันเก้าวันศุกร์
คืน 9 ค่ำเจอกัน
คือวันศุกร์
คืนวันศุกร์เจอกัน
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันศุกร์
มาคุยกันให้ไส้แตกเลยใช่ไหม
เออนี่ใส่แตกสวัสดีครับสวัสดี
โอเค วันนี้สวัสดีค่ะ